ตับบดธัญญานะฮะคุณมายุรา
อืม อืม
ค่ะ
แจ็คอย่าเพิ่งกินนะ
ได้ครับผม
มดดำคุณจะถามเรื่องอะไรมือที่สาม
ก่อนจะถามเรื่องข่าวมือที่สามเห็นในไอจีของคุณเนี่ยนะฮะเพิ่งลงรูปสวีทกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจขายเครื่องบินเจ็ต
ครับ
ว้าว
ค่ะ
นี่นะฮะเป็นตัวอย่างได้เมียแถมแม่เนี่ยฮะ
เนี่ยเหรอ
เนี่ยนะฮะ
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
นั่นอะไรอะลูกเลยคะ
เมื่อกี้ภาพผิดเปล่า
ไอจีไอจี
อ่านี่แฟนนางตอนนี้ความรัก
เออ
ค่ะ
เป็นยังไงเห็นจะแต่งแล้วเหรอ
ดีค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อายุต่างกันเท่าไหร่
อะไรนะ
อายุต่างกันเยอะไหม
ไม่ต่างอย่าไปนับสิ
เออ
ก็ก็เอาเป็นว่าวันแม่ที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
หนี
ดอก
คุณคุณไรอันเนี่ย
ต้องเอาดอกมะลิมาไหม
ต้องเอาดอกมะลิมาไหว้คุณนกศิคริน
คือ
เห
ทาน
พอวันแม่เนี่ยค่ะต้องหนีออกนอกประเทศค่ะ
รอเหรอเหรอ กลัวกลัว
ทำไมทำไม
เพราะว่ากลัวโดนเอามะลิมาไหว้ค่ะ
เอ อ
ไม่แล้วพี่น้องพี่ข่าวว่าจะแต่งงานจริงหรือเปล่า
อุ้ยบ้าเห
เออ
เอ
รอ
จะแต่งเหรอแก
อ
กำลังขายตับค่ะเออเก็บเงินไปไปไปขอผู้ชายอยู่อ่ะ
ขายตับ
แล้ว
อืม
โอ้ยเครื่องบินเหรอนะ
ผู้ชายเนี่ยเป็นเจ้าของเครื่องบินเจ็ต
โอ้
อ๋อไม่ใช่ขาย
เออ
อ่ะอ่ะเล่าเขาขาย
ขาย
ธุรกิจคือขายเครื่องบิน
อุ้ยขายเครื่องบินรวยนะ
อุ้ยเหรอ
รวยสิ
เออ
อย่างนี้
เออ
รวยสิ
อย่างนี้ใครอยากซื้อเครื่องบินก็ติดต่อพี่นกได้อย่างนี้ปะ
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
จริงเหรอนี่คือเรื่องจริงเลยเหรอ
โอ้เครื่องบินส่วนตัว
ค่ะเครื่องบินเจ็ตนะไม่ใช่พาณิชย์นะคะ
อ่า
อ่า
ค่ะเครื่องบินเจ็ต
หมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นนักธุรกิจที่ต้องการเครื่องบินส่วนตัว
private jet
ค่ะ
ก็ติดต่อคุณได้เลยแล้วคุณได้ค่านายหน้าไหม
ก็ได้ค่ะเจ็ตใหญ่ เอาได้สิคะ <laughs> ไม่ได้จะทำทำไมคะ
ขายได้บ้างยังเนี่ยขายได้บ้างยัง
อ่ะขายเขาขายได้แล้วแต่ไม่เกี่ยวกับเรา
ขายได้บ้างยัง ติด ติดต่อเนนคำยังเนนคำ
อ่า
อ๋อเหรอโอ้ใช่เพราะว่า
เนนคำเนนคำ
เดี๋ยวเดี๋ยวขายเนี่ยครับ
ของเขาเล็กไปไม่มีแบบมีห้องน้ำเขาอยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ไหน
อะไรนะ คุณคุณขายให้เนนคำหรือเปล่า
เปล่า
อ๋อเหรอ
ลำเล็กเราไม่ได้ขายอันนั้นไม่มีห้องน้ำค่ะเล็กไปค่ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวอันนี้อยากรู้แล้วที่พี่มดดำเนี่ยเต้าเต้าข่าวว่ามีพระเอกชื่อดังนะครับกำลังจ้องจะกินตับพี่นก
ใคร
ค่ะ
คือใครเอ่ยผมอยาก
เออ
ใคร
รู้มากคนนี้ใครครับ
ใคร
ไม่นกก็อยากจะกินตับเขาเหมือนกันค่ะ
พี่นก
ใครหรอ
เออ
ใครอ่ะพี่ตั๊ก
อเล็กไงอเล็กอ่ะ
อ๋ออเล็กเลน
อเล็กลินเดลเนี่ยเหรอ
อเล็กเหรอ
เดล
ไม่ใช่อเล็กอ่ะอาเล็ก
อาเล็ก
อาเล็ก
เมื่อวานเพิ่งเจอ
อเล็ก
ค่ะ
คือใคร
อเล็ก
ช่อง
อาตีเล็กอ่ะ
อาตีเล็ก
อ๋อ
อาตีเล็ก
ตีเล็กน่า
ไม่คือ
ไง
รัก
เขาชอบกินตับเรา
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ๋ออเล็กซ์เนี่ยเหรออ๋อโอเค
ใช
เขาชอบ่กินตับคุณนกเหรอ
ไม่ไม่ นี่แหละนี่แหละ
ก็ก็ ชอบบอกชอบจริงๆเวลาไปกองถ่ายต้องเอาตับ
เขาขาดความอบอุ่นหรืออะไรฮะลองถาม
ไม่ใช่เอาตับไปให้เขากิน
อ๋อเอาตับไปให้นาง
อ๋อไม่บอกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอฝากไปได้
ไม่ใช่ว่า
ใช่แล้วก็ชอบ
เออ
เออ
แซวมาผ่านไอจีมากองถ่ายเมื่อไหร่จะกินตับอะไร
เอ
อ๋
เงี้ยก็บอกว่าน้องอยากกินตับ
อ
อ
พี่พี่ก็อยากกินตับน้องเหมือนกัน
เอาอย่างนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่าคุณผู้ชม
โถนึกว่าเรื่องอะไร
ครับผม
เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเราเห็นนกเอาตับบดมาให้เราลองชิม
ฮะ ใช่
เดือนเดียว
แล้วเราคิดว่าเฮ้ยตับบดนั้นเป็นสิ่งที่ ตับบดดีๆอร่อยๆนะหายากในในเมืองไทยนะ
หายากหายาก
จริงหา
พี่ตั๊ก
หายากหายาก
ยาก
นกก็เลยกวนเองด้วยความที่ว่าเขามีร้านอาหารปรากฏว่าเขาเอาให้ผมดูชื่อว่านกกี้เรซิพีเนี่ยผมก็เลยโพสต์ลงไปในไอจีตอนนั้น
อ่า อ่าอ่า
ปรากฏว่ามีคนให้เสียงมีเสียงตอบรับเยอะมาก
อือฮึ
อ่าฮะ
คนโทรมาสั่งแล้วเกิดอะไรขึ้น
ค่ะก็เลยต้องกวนเองกวนกวนไม่ทันเลยเวลาเพื่อนนัดกินข้าวเนี่ยไปไม่ได้นะคะอยู่ร้านกวนตับค่ะก็
กวนตับ
อ๋อ
วันถ้าวันไหนลงไอจีก็จะขายหมดนี้แต่เราไม่ได้ขาย้เยอะอะไรเงี้ยทำได้เท่าที่ทำอะไรเงี้ยเป็น homemade
โอ ใช่เพราะว่ามันคงเก็บไม่ได้นาน
อ่าเก็บได้สองอาทิตย์ค่ะพี่ตั๊ก
สองอาทิตย์
เนี่ยค่ะก็จะมี
ค่ะสองอาทิตย์ไม่มี
อืม
บอก
สาร
เพราะงั้น
มีมี
กันบูดเลย
เออ
มีวัน
ค่ะ
เพราะงั้น
สเตียรอย
บอก
ต้องใหม่เลย
ด์ใส่ไหม
วัน
มีวัน
เอาไม่
หมดอายุ
บอกอายุ
ใส่ค่ะ
ด้วย
บอก
สเตรอยด์พวกอะไรพวกนี้เราฟอร์มาลีนเราใส่ตัวเองนะคะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บอกมีวันหมดอายุด้วย
ไม่ แล้ว
ค่ะ
นะมี expiration date
แล้วเคล็ดลับ เคล็ดลับที่มันอร่อยเพราะอะไรอะคะ
เออบอกได้ไหม
ค่ะเคล็ดลับเคล็ดลับเนี่ยคือบอก
ว้ายเดี๋ยวร่วง
คืออะไร
ต้องบอก บอกเลยว่าเราเป็นคนชอบทานอาหารแล้วก็คือเคล็ดลับก็คือใส่ใส่ทุกอย่างที่เราชอบทาน
ระวังร้อน
เดี๋ยวก่อนนกนิดหนึ่งตับอะไร
ลงไป ค่ะ ตับไก่ค่ะ
เราใช้ตับตับไก่
แกะแกะ
ค่ะผ่า
แล้ว
ชิมเลยได้ปะคะ
เท่
อ่า
ได้แกะเลยแกะชิมเลย
อยากกินอร่อยจริง
นี่แต่ว่าต้องเก็บในตู้เย็น
เออ
อ่า
นะเพราะ
ต้องเก็บในตู้เย็น
ตับตับไก่
ว่าไม่มีสารกันบูด
ไม่
ใส่อะไรบ้าง
นะ
ละเคล็ดลับในการทำให้มันอร่อยมันคือยังไง
โอ้หอมหอม
นี่อุ๊ยตายแล้วเราทิ้งเอาออกมาได้เลยเนี่ย
เนาะ
อ่ะ
เคล็ดลับ
ใส่อะไรบ้างอ่ะใส่อะไรบ้างอ่ะ
เคล็ดลับนี่ก็คือว่าใส่แบบว่าตับไก่ล้วนๆผัดผัดผัดแล้วก็
ดูน่าทานไหมครับ
ค่ะ
ไปปั่นไปนึ่งอะไรเงี้ยก็มีกรรมวิธี
นี่
วิธี
ของนกอะนะคะ
เขาบอกว่าคุณต้องใส่เครื่องเครื่องเนี่ยจะใส่เต็มเหนียวมาก
เนี่ย
อ่าใช่ใส่เต็มเหนียว
มันจะ มันมันจะครีมมี่มาก
มันครีมมี่อ่า
ใช่ครีม
คือถ้าทานคู่
นี่
มี่
ขนมปังจะอร่อยมากแล้ว
เออ
ใช่อันนี้
อ่ะ
อยากชิมอยากกินแล้วอะ
เราก็ทำบาเก็ตเราเองนะคะ
อยากกินแล้วหอมมันหอม
อ่ะแล้วยังไงต่อคุณนก
แล้วก็ป้าย
ขนมปังมันก็ทำมาเอง
อยากชิมอ่ะ
ป้ายไปอย่างนี้
ต้องบอกว่าขนมปังเนี่ยถ้าเป็นโฮลวีตจะดีจะได้ไม่อ้วน
ป้ายป้าย โฮวี
ใช่ไม่
ใช่ไหมครับ
ดดีปิ้งสักนิดหนึ่ง
อ้วน
นี่
อันนี้มันเป็นอาหารเช้าเวลาเร่งรีบอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็
นี่
เอา
ค่ะตักใส่ปาก
มา
แม้ช้อนมีคันเดียวอีกแล้ว
อ่
มันอะไรกัน
มัน ไม่
ไม่
เนี่ย
ทันใจ
ทันใจ
า
นะคะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยสิ
แจกด่วน
อร่อยสิ
แจก
แล้ว
อร่อยสวน
ด่วนแจกด่วน
ทำไมมี
แจกแจก
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพวกเราจะมากินกันเองอวยกันเองเดี๋ยวหาว่าเพอ
นี่
อ่า
เจอร์
ไปเรียก
อ่ะ
ไปคนมาชิมสิ
ขอให้นักชิมระดับโลกของเราขอเชิญคุณตั๊กบริบูรณ์และคุณกิตติศรีภูมิเศรษฐ์
อ๋อ
เอามา
ฮะ
ค่ะ
มาชิมหน่อย
อ่ะมาชิมหน่อยแล้วคุณตั๊กและคุณกิตเอ
เอายาย่าไปแล้วเหรอ
ไอ้กิจกินไม่ได้สิ
อ กิต
เอายาย่าไปแล้วเหรอ
กิตเพิ่งไปล้างตับมาที่สมุย
เพิ่งไปล้างตับมา
เอาเหรอต้องไปแล้วสับเหรอ
เออกินได้ไหมตับบด
แอปอยู่แอปอยู่กินไม่ได้กินไม่ได้
อะไรนะอะไรนะ
อ๋อเขาไม่ให้กินเหรอ
ใช่ฮะขนมปัง
จริงเหรอ
กินไม่ได้ขนมปังกินไม่ได้
อ๋อ
คุณตั๊กกินได้ไหมฮะ
แพ้แพ้แป้ง
พรุ่งนี้มี
อ๋อ
แพ้
ผล
เหรอ
แป้งแพ้ตับ
กินได้ครับผม
อ่ะคุณตั๊กบริบูรณ์
เลย
นมพวกเนี้ย
มาเชิญก้างหน้า
อ่ะลองลองลอง
อ่ะมากินได้
มาป้ายป้ายป้าย
มาทดสอบว่าตับของคุณนกนี่อร่อยไหม
อุ้ยมีช้อนอันเดียวน่าเกลียด
เออมาลุมกินตับกันนะคะ
อ่า
อ่า นี่ฮะ
เอา
มีซาว
เป็นไง
จริงๆนะ
มีซาวมีซาวหน่อยมีซาวหน่อย
เป็นไง
อ่า
เอาจริง
เอา
ว้าว
มา
จริงๆเอาจริงๆ
ๆตั๊กบริบูรณ์เนี่ยเป็น
ชอบมาชอบมา
ตัก
คนที่ฟันธงได้เลย
ขายดีไม่ดี
ควาน
ว่า
ก็นะตักนะ
ว่าอะไรอร่อยอะไร
ควาน
ตักเร็วเป็นไงตัก
ไม่อร่อย
ควาน
ประชาชนรอดูอยู่
มันก็มันก็เลอะสิ
ตั๊ก
นี่ไงเอาช้อน
เออไม่งั้นมันก็เลอะสิ
ว่าไง
นี่ก็ทำหน้านานเดี๋ยวขายไม่
มดดำช้าจริงๆ
ขอยืม
ได้
ขอช้อนเนี่ยค่ะ
บอกมาเลย
ขอบอกเลยนะครับว่า
ช้อน
ว่า
อร่อยมากๆครับ
ตักอ๋อ
เอออ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นกแล้วแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะ
โหลุ้นแทบตาย
อยากกินทำไงอ่ะ
ทาน
ค่ะก็
นิด
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ไปซื้อที่ร้านพิซซ่าคาเฟ่นะคะหรือ
เออ
เออ
ไม่เหม็นกินตับ
ว่าโทรไปนะคะศูนย์สองนะคะเก้าสามหกหกห้าหกห้าค่ะไม่มีกลิ่นตับเลยเห็นไหมแต่คนจะกลัวว่าคาวใช่ไหมคนไม่ทาน
ไม่มีไม่มี ไม่มีกลิ่นตับแม้แต่นิดเดียว
ใช่คนไม่ทานตับเนี่ยเปลี่ยนใจมาทานตับหลายคนละ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตั๊กยังบอกเราไม่ได้กินตับ
เออใช่
เออ
อร่อย
อร่อย
แต่
เนาะมันครีม
มาก
กินกะปิเยอะมาก
มี่
ไม่เหม็น
ตรงนี้
อ่ะ
ไม่เหม็น
ฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
เอาเอามาเอามา
น้ำปลาหวาน
เบอร์โทรเบอร์อะไรคุณนกครับนี่
ค่ะศูนย์สองนะคะเก้าสามหกหกห้าหกห้าค่ะ
อ่าเก้า
เอางี้สนาม
แล้วเห็น
สามหกหกห้าหกห้า
สนามไดกอล์ฟออลสตาร์เนี่ยมีนะร้านเขาอยู่อยู่
ค่ะ
อร่อยไหม
ตรงนั้นร้าน
ไป
พี่ย่า
พิซซ่า
ที่ร้านคุณนกได้อยู่ที่ร้านพิซซ่าคาเฟ่เหม่งจ๋ายตรง
ย่าอร่อยไหมอร่อยมาก เออ
สนามกอล์ฟออลสตาร์ค่ะไปไดกอล์ฟจะเห็นอร่อย
สนามกอล์ฟออลสตาร์ใช่ไหมพี่ตั๊ก นะครับแล้วก็จะไปขายที่ตลาดนัดดาราช่องสามตึกมารินดนวันพฤหัสและศุกร์นี้
อ่าใช่ค่ะ
อ่าอ้าววันนี้
นะครับที่สำคัญ
แจก
แจกด้วยนะ
แจก
แจกกี่คนสิบคนสิบรางวัล
คะ
ตั๊กเอากี่อัน
สำหรับเอ่อวิธีง่ายๆกติกาง่ายๆพิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยชื่อเมนู ชื่อเนี้ยชื่อตับเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมส่งมาที่สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดสิบคนแรก ข้อความแรกสิบข้อความแรกรับไปเลยตับบด
จะไปเลย
อ่า
ใช่
ตับบดอืมอร่อยมาก
อร่อยจริงๆอร่อยสุด
นกกี้ Recipe จำชื่อนี้ไว้เลยนะ
อร่อยมาก อืม
Recipe นะคะ
ครับอ่ะคุณมีอะไรจะฝากไหมคุณมดดำ
ให้พิมพ์ให้พิมพ์ชื่อ
ฝากอะไรฮะ
อร่อยเนาะ
อะไรนะ
อร่อยอร่อย
อ่า อะไรนะ
ฝากอะไรล่ะ
บอกเบอร์ฝากละสามรอบแล้วฮะ ทีมงานบอกยกไอ้ครั้งหนึ่งบอกเบอร์ฝากร้าน
ค่ะ
ทำไมไม่ขึ้นเบอร์ไว้ล่ะ เออทำไมไม่ขึ้นเบอร์แต่คนจะได้โทรไปได้ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก หก ห้า หก ห้าเออ
ด้านหลังฝากซีรีส์ไหม
อ่ะฝากฝากหน่อยฝากหน่อย
ผมขอฝากด้วยนะครับผม
อืม
ผมขอฝากด้วยนะครับ
สาระนะสาระนะ
กับ
สาระ
เดี๋ยวจัดให้ครับผม
เรื่องตังค์ปะ
ผมขอฝากด้วยนะฮะกับคาราบาวเดอะซีรีส์นะครับผมเพราะว่าพี่มดดำก็จะมาเล่นด้วยนะครับผม
เล่นเป็นกระจก
ไม่ใช่ฮะ
เล่นไปอะไร
ตู้
ชื่อตอนว่าถึกควายทุยครับผม
เห็นไหมล่ะ
อืม
เราพี่มดนะ
ตลอด
มาเล่นใช่ไหมครับผม
ใช่
ก็ขอฝากด้วยนะฮะ
ไม่ได้ค่ะ
ควายตุย
โอเค
ก็ฝากละครด้วยนะครับ ขอให้ขอให้งานของคุณนกเท่าทีเอ่อ
กิจการ
ตับบดกิจการขายดีเทน้ำเทท่านะครับสำหรับนกกี้เรสปีวันนี้ขอบคุณที่ตื่นมาคุยกับเรานะคุณนกนะ